วัดป่าไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยปัจจุบัน ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ใกล้ป่าหรือไม่ก็กลางป่าเขา ที่สมัยนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรไปจากสัตว์ป่าที่จะเข้ามาทำร้ายพระเณรในวัด เหมือนในสมัยก่อนที่มีเกิดขึ้นให้ได้ยินอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะกับช้างป่าที่ชอบเข้ามาทำลายกุฏิที่พักสงฆ์จนพังราบอยู่หลายครั้ง แต่ที่น่ากลัวกว่าก็มักจะเป็นเสือ ที่เคยมีทั้งพระและเณรถูกเสือคาบไปกิน มากกว่าจะได้ยินว่าถูกช้างกระทืบตายซะอีก จะมีบ้างก็เพียงแค่บางวัดเท่านั้น ที่หลวงพ่อหรือพระในวัดมีบารมีพลังจิตที่แก่กล้า แผ่เมตตากำบังภัยให้พระเณรอยู่รอดปลอดภัยได้ แต่ก็ใช่ว่าจะมีความปลอดภัยถึงที่สุด เพราะนอกจากบารมีของพระผู้มีพลังจิตแก่กล้าจะช่วยแล้ว พระเณรในวัดก็ต้องทำตนให้อยู่ในศีลในธรรม คำสอนอย่างเคร่งครัดด้วย ไม่ทำอะไรนอกเหนือจากที่พระผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอน พระมักจะมีการรับเอาญาติโยมแปลกหน้าเข้ามาในวัดอยู่เป็นประจำ จะด้วยความที่ไม่ได้คิดว่าจะมีอคติอะไร แต่มันอาจจะเป็นภัยที่แฝงเข้ามาได้แบบไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในยามวิกาลกลางค่ำกลางคืนด้วยแล้ว ชอบมีพวกพ่อค้าเร่ที่มักจะพาขบวนเกวียนสินค้าเข้าไปพัก ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าหรือวัดบ้าน รวมทั้งพวกที่เดินทางไกลที่แวะเวียนกันเข้าไปพักเป็นประจำ แม้แต่ก๊กโจรก็เคยพากันเข้าไปพักในวัดกันมาแล้ว โดยที่พระเณรไม่รู้ กลางค่ำกลางคืน หากว่าเป็นวัดบ้าน มีคนขอเข้าไปพักก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่หากว่าเป็นวัดป่านี่อาจจะเป็นเรื่องแปลก และเป็นภัยอันตรายได้ สมัยนี้วัดป่าจึงต้องมีการสร้างประตูอัดเอาไว้ทุกด้าน กันทั้งสัตว์ป่าทั้งคนแปลกหน้า มาเรียกเอาตอนกลางคืน แต่สมัยก่อนวัดไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนในปัจจุบัน ก็เลยมีเรื่องเกิดขึ้นเป็นประจำ ที่วัดป่าของหลวงปู่บุญรอด ที่เพิ่งจะมีข่าวชาวบ้านนิมนต์ท่านมาอยู่จำวัดได้เพียงแค่พรรษา เพราะชาวบ้านคุ้นเคยที่หลวงตาท่านธุดงค์ผ่านเข้ามา โปรดญาติโยมในหมู่บ้านอยู่หลายครั้ง เพราะแถบแถบนั้นยังไม่มีวัด จนเห็นว่าหลวงตาบุญรอดท่านเริ่มชราภาพมากแล้ว ก็เลยมีชาวบ้านถวายที่ดินรกร้างใกล้ป่าให้เป็นวัด ท่านจะได้อยู่เทศนาสั่งสอนชาวบ้านได้ตลอดไป ด้วยการช่วยเหลือจากชาวบ้านหมู่บ้านใกล้ๆกัน มาช่วยกันถากถางสร้างเป็นวัดกันขึ้นมา โดยจะมีกุฏิหลายหลังที่สร้างไว้ห่างๆกัน เหมือนกับวัดป่าทั่วๆไป จะได้เงียบสงบไม่รบกวนกันเวลาบำเพ็ญเพียรภาวนา กับศาลาไว้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ พอให้ใช้กันแดดกันฝนได้ในช่วงใหม่ๆ จะมิดชิดหน่อยก็แต่กับกุฏิพระเณรเท่านั้น ที่สามารถสกันสัตว์ป่าเข้ามาทำร้ายเอาได้ สมัยนั้นยังไม่มีพระเข้ามาจำวัดนอกจากหลวงตาบุญรอด แต่จะมีเณรที่มาบวชเรียนหนังสืออยู่สามรูป อาศัยอยู่คนละกุฏิและห่างกันพอสมควร ใหม่ๆต้องให้โยมพ่อไปนอนเป็นเพื่อนกันถึงในกุฏิ จนหลังๆเริ่มชินและเป็นเรื่องสนุกสนานของเณรน้อยไป ก็เลยไม่ได้กลัวอะไรกันอีก ช่วงค่ำๆยังพากันออกมาวิ่งเล่นอยู่หน้ากุฏิเป็นประจำ พอถึงเวลาหลวงตาต้องออกมาไล่เข้ากุฏิ เพราะเกรงว่าจะมีสัตว์ป่าเข้ามาทำร้ายเอา เพราะว่าป่าแถวนั้นนอกจากช้างป่าแล้ว ก็ยังมีเสือหากินอยู่ชุกชุม แต่ด้วยบารมีของหลวงตา มันไม่เคยพากันเข้าไปในเขตวัดได้ เพราะท่านได้ทำพิธีวางอาคมเอาไว้จนรอบวัด ลำพังตัวท่านไม่ได้เกรงกลัวอะไร เพราะธุดงค์ผ่านเข้าไปมาแล้วเจ็ดย่านน้ำ ห่วงแต่เณรน้อยที่ญาติโยมนำมาฝากไว้เท่านั้น ว่าจะเป็นอันตรายเข้า เพราะความซุกซนตามประสาของเด็ก ช่วงนั้นก็มักจะมีพวกพ่อค้าเร่ หรือไม่ก็คนที่เดินทางไกล แวะมาขอพักบ้าง แต่ก็ไม่มากและไม่บ่อยนัก แต่ต้องพากันมาเฉพาะในช่วงกลางวันเท่านั้น ไม่ใช่โผล่มากลางคืน เพราะจะไม่มีใครเข้าป่ามาในช่วงกลางคืน ก่อนจะถึงหมู่บ้านเป็นแน่ ยังไงก็ต้องผ่านหมู่บ้านมาก่อน นั่นก็คือคนทั่วๆไป แต่พวกที่แวะมาพักในหมู่บ้านนั่นสิน่าแปลก ท่านก็เลยไล่ให้ไปพักที่อื่นทุกครั้ง แต่ก็มีบางครั้งที่ท่านไม่รู้ เพราะว่าไปเคาะกุฏิเรียกเณร เณรก็ให้พักไปเพราะไม่รู้อะไร ค่ำคืนวันเข้าพรรษาพระจันทร์เต็มดวง และเป็นวันพระใหญ่ หลังชาวบ้านมาฟังเทศน์ฟังธรรม และเวียนเทียนกันเสร็จก็กลับบ้านใครบ้านมัน ตกประมาณสามทุ่มกว่า เณรน้อยก็ยังพากันวิ่งเล่นอยู่ เพราะว่าพระจันทร์สว่างโล่งไปทั่ว หลวงตาท่านก็เข้ากุฏิพักผ่อนเพราะต้องรับญาติโยม ที่มาทำบุญและช่วยกันเก็บกวาดถากถางรอบๆวัดมาทั้งวัน จนมาเสร็จพิธีต่างๆเอาจนค่ำเพราะมีพระอยู่รูปเดียว ลืมไปดูเณรน้อยที่เล่นกันอยู่จนดึก รุ่งสางก่อนออกไปรับบิณฑบาตถึงได้รู้ว่ามีเณรน้อยหายไปรูปหนึ่ง เดินหาจนทั่วก็ไปพบร่องรอยเลือดกับรอยลากอยู่ที่เขตนอกวัด ลอยลากหายออกทางป่าท้ายวัด ตามไปจนเจอร่างเณรน้อยที่มรณภาพไปแล้ว สภาพถูกเสือกัดกินหายไปหลายส่วน รู้จากเณรอีกสองรูปที่เล่นอยู่ด้วยกัน ว่ามีคนมาเรียกอยู่นอกวัดให้ออกไปหา อีกสองรูปไม่ยอมออกไป เพราะหลวงตาสั่งเอาไว้เด็ดขาด แต่เห็นกวักมือเรียกอยู่นาน เณรอีกรูปก็เดินออกไปหาจนได้ อีกสองรูปก็เล่นกันจนเหนื่อย ถึงได้กลับเข้ากุฏิของตนไป ลืมเณรอีกรูปที่ไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามาเอาตอนไหน จนถูกเสือฆ่าตายในที่สุด ไอ้เสือทั่วๆไปนั้นไม่น่าแปลก เพราะแถบนั้นยังมีอยู่ แต่ที่เณรบอกว่ามีคนมากวักมือเรียกนั้น ถ้าจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ หลังจากที่จัดการร่างของเณรน้อยไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยความเสียใจของญาติโยม แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติ ไม่เด็กก็ผู้ใหญ่ก็เคยถูกเสือฆ่าตายเป็นประจำ ชาวบ้านก็เลยจะพากันไปดักล่า หรือไม่ก็ไล่เสือไปให้พ้นๆจากท้ายวัด เพราะเกรงว่ามันจะย้อนกลับเข้ามาทำร้ายหลวงตากับเณรน้อยอีก แต่หลวงตาท่านก็ได้ห้ามว่าให้ปล่อยมันไป เพราะท่านเกรงว่าจะเป็นชาวบ้านที่ถูกมันล่าเข้าไปอีก เพราะเท่าที่เณรบอกมันน่าจะเป็นเสือสมิงที่ท่านเคยเจอมาแล้วหลายครั้งเมื่อออกธุดงค์ ชาวบ้านไม่สามารถจะฆ่ามันได้ง่ายๆแน่ ทุกค่ำคืนที่เณรน้อยอีกสองรูปเข้าจำวัดกันตั้งแต่เช้าค่ำ ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ได้พากันออกมาเล่นอีก แต่กลับมีเสียงเด็กวิ่งเล่นกันอยู่นอกกุฏิทุกคืน ด้วยความที่เณรเป็นเด็กก็เลยไม่สนใจ ฟังที่หลวงตาบุญรอดท่านสั่งเอาไว้เด็ดขาดเท่านั้น ว่าห้ามออกมาจากกุฏิไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงเด็กวิ่งเล่นให้ได้ยินกันอยู่แบบนั้นติดต่อกันหลายคืน ตั้งแต่เช้าค่ำไปจนถึงประมาณสักสองยามก็เงียบหายไป ซึ่งเณรน้อยก็หลับไปก่อนทุกๆครั้ง ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆ เสียงเด็กที่ได้ยินอยู่ทุกค่ำคืน กลับเงียบไปตั้งแต่ยังไม่ได้ทันจะสองทุ่ม หนึ่งในเณรน้อยยังไม่ทันจะจำวัด ก็เลยแอบแง้มหน้าต่างดูว่าเสียงเด็กทำไมเงียบหายไป ก็เห็นเหมือนว่าจะมีเณรสองรูปเดินออกไปที่หน้าวัด ดูเผินๆก็เหมือนตนเองกับเณรอีกรูปที่อยู่กุฏิไม่ห่างกันนัก ซึ่งเณรอีกรูปก็แง้มหน้าต่างแอบดูอยู่เช่นกัน แต่ไม่มีใครเห็นหน้าเณรสองรูปที่เดินออกไป เห็นแต่ไกลๆว่ามีคนกวักมือเรียกอยู่ที่หน้าวัด เหมือนคนเดียวกันกับเมื่อคราวก่อนที่เณรหายออกไป แต่ครั้งนี้มีเณรออกไปด้วยกันสองรูป ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่แปลกใจมากกว่าที่ดันมาเหมือนลักษณะของตนทั้งสองก็เท่านั้น และไม่ได้รู้ด้วยว่าเณรสองรูปนั้นมาจากไหน ทั้งที่ช่วงเวลากลางวันกลับไม่มีใครเห็น ก็คงจะมีแค่เณรสองรูปที่เดินตามคนแปลกหน้าออกไปท้ายวัด ไม่รู้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครมาจากไหน และก็ไม่รู้ว่าจะพาเณรสองรูปไปทำอะไรที่ท้ายวัด เมื่อเห็นว่าน่าจะพ้นและห่างไกลพอสมควรแล้ว คนแปลกหน้าก็หันควับกลับมาหาเณรสองรูป ด้วยดวงตาแดงฉานที่จ้องเขม็งเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ แต่เณรสองรูปก็ไม่ได้ตกใจหรือหวาดกลัว ยิ่งเมื่อเห็นร่างของคนแปลกหน้าเริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นเสือพลาดกร ก็ดันยิ่งพากันวิ่งเข้าไปใส่เสืออีก ไม่ต่างอะไรกับเด็กวิ่งเข้าไปแย่งของเล่นกัน เสือสมิงนั้นมันก็ยังคงไม่รู้ตัวว่าเจอกับอะไรเข้า ต่างก็พุ่งเข้าหากันทั้งสองฝ่าย แต่เณรน้อยเหมือนจะไวกว่า เสือสมิงไม่สามารถจะทำอะไรเณรน้อยได้ทัน ก็เลยถูกเณรจับหูกระชากขาเหวี่ยงและกระเด็นออกไปก่อนทุกครั้ง เล่นกันอย่างสนุกสนานเหมือนกับเป็นของเล่น เสือสมิงก็เลยไม่ต่างอะไรกับแมวตัวหนึ่ง ที่ยิ่งโมโหก็ยิ่งถูกเณรน้อยแกล้งหนักมือเข้าไปอีก ยิ่งโมโหก็ยิ่งคำรามลั่นด้วยอารมณ์เดือดดาลที่ทำอะไรเณรน้อยไม่ได้เลย แต่มันทำแบบนั้นก็ยิ่งทำให้เณรน้อยยิ่งมันมือมากขึ้นตามประสาเด็ก แถมเป็นเด็กที่เกิดจากอาคมของหลวงตาเสียด้วย ก็เลยมีพละกำลังเหนือกว่าเสือสมิงที่ท่านรู้มาก่อนล่วงหน้า เล่นจับฟาดจับเหวี่ยงจนเสือสมิงหมดท่า กระดูกแข้งขาหักสะบั้นจนต้องแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด กระเสือกกระสนจะหนีก็ไปไหนไม่ได้ สุดท้ายก็กลายร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้ง อ้อนวอนร้องขอชีวิตเพราะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น แต่เด็กก็คือเด็กและเป็นเด็กกุมารผีที่เกิดขึ้นมาจากอาคมเสียด้วย จุดหมายก็คือจัดการกับเสือสมิงอย่างมันนั่นเอง สุดท้ายก็ถูกเณรทั้งสองจับกระชากทั้งฟาดทั้งเหวี่ยงกันไปมาอย่างสนุกสนานมันมือ จนจู่ๆร่างของเณรน้อยทั้งสองก็หายวับไป เข้าใจว่าเสือสมิงคงตายคามือไปแล้ว เพราะว่าเสร็จสิ้นภารกิจ ก็เลยเหลือให้เห็นเพียงแค่หุ่นขี้ผึ้งสองหุ่นตกอยู่เคียงคู่กัน ใกล้ๆกับร่างเสือสมิงที่นอนพับหมดสภาพดวงตาเหลือกถลน เลือดทะลักออกมาจากทุกรูทวาร แม้ไม่มีบาดแผลแต่กระดูกกระเดี่ยวกับปี้ป่นแทบไม่เหลือชิ้นดี ช่วงสายๆหลังจากที่หลวงตากับเณรฉันข้าวเสร็จ หลวงตาก็ให้ชาวบ้านพากันไปดูที่ป่าท้ายวัด จนไปเจอกับร่างเสือลายพาดกรที่นอนตายตาเบิกโพลงอยู่ มีหุ่นขี้ผึ้งสองหุ่นอยู่ใกล้ๆกันด้วย เณรน้อยสองรูปเล่าให้ญาติโยมฟังถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นมาหลายคืน กับเมื่อคืนที่รุ่งเช้าก็มีเสือถูกฆ่าตาย ชาวบ้านจึงพอจะเรียบเรียงเรื่องราวกันได้ ว่าหุ่นขี้ผึ้งคงเป็นหลวงตาบุญรอดท่านสร้างขึ้นมา เพราะรู้ว่าคราวก่อนที่เณรถูกฆ่าตาย มันก็คือเสือสมิงนั่นเอง ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันฝังร่างเสือสมิงเอาไว้ที่ป่าท้ายวัดนั่นเอง และได้สร้างศาลเพียงตาเอาไว้ให้หุ่นขี้ผึ้งทั้งสอง จะได้อยู่เฝ้าปกป้องดูแลพระเณรต่อไป โดยไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลย